สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนถ้ายังไม่ได้กดติดตามผมฝากกดติดตามด้วยนะครับ มีคลิปใหม่ๆ ให้ดูทุกๆวันฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ พี่ๆเพื่อนๆฝากสนับสนุนช่องของผมด้วยนะครับ เรามีสินค้าดีๆ กดสั่งซื้อ ได้เลยนะครับ มีสินค้าดีมีคุณภาพให้บริการขอขอบคุณ FC ทุกๆ คนที่รับชมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ มีคลิปใหม่ๆ ที่ผมตั้งใจทำมาให้ดูก่อนใครขอขอบคุณ FC ทุกคนนะครับ FC ฝั่งลาวด้วยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสัตว์นักล่าที่น่าทึ่งมากๆ ชนิดหนึ่ง ก็คือเสือดาวหรือ Panthera pardus นะครับ คือขึ้นชื่อเลยเรื่องปรับตัวเก่ง แต่ก็นะครับกำลังเจอปัญหาเยอะเหมือนกัน เราจะมาเจาะลึกกันจากบทความพิทักษ์เสือดาว เรื่องราวสัตว์ผู้ปรับตัวเก่งครับผมว่าหลายคนอาจจะยังสงสัยเรื่องเสือดาว เสือดำ หรืออาจจะนึกว่ามันแข็งแกร่งสุดๆ ไม่น่ามีปัญหาอะไร เดี๋ยววันนี้มาดูกันครับว่าจริง ๆ แล้วเป็นยังไงสถานการณ์ตอนนี้เป็นแบบไหน
อืม ใช่ค่ะ การทำความเข้าใจเรื่องนี้สำคัญมากนะคะ เพราะเสือดาวนี้เหมือนเป็นสัญลักษณ์เลย ของการปรับตัวในโลกของสัตว์ แต่ก็น่าคิดนะคะว่า สัตว์ที่เก่งขนาดนี้ทำไมถึงเปราะบางกับการเปลี่ยนแปลงในยุคเราได้ขนาดนี้
งั้นเรามาเริ่มกันตรงข้อมูลพื้นฐานก่อนเลยดีไหมครับ เจ้าเสือดาวนี่ ชื่อวิทยาศาสตร์ Panthera pardus เป็นเสือใหญ่นะครับ แต่รองจากเสือโคร่ง แล้วก็ โห พบกระจายพันธุ์กว้างมาก ทั้งแอฟริกาทั้งเอเชียเลย
ใช่ค่ะ กระจายพันธุ์กว้างจริง แต่ว่าสถานะในบัญชีแดง IUCN นี่สิคะ น่าห่วงมาก จัดเป็น VU หรือว่า vulnerable ค่ะ คือมีแนวโน้มใกล้สูญพันธุ์แล้ว
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ สาเหตุหลักๆก็คือ การสูญเสียที่อยู่อาศัยแล้วก็การล่าโดยมนุษย์นี่แหละค่ะ ประเมินกันว่าประชากรทั่วโลกตอนนี้อาจจะเหลือไม่ถึง1ใน4ของที่มีในอดีตแล้วนะคะ และบางที่ก็คือสูญพันธุ์ไปแล้วจริง ๆ อย่างฮ่องกง สิงคโปร์ เกาหลีใต้นี่ไม่มีแล้วค่ะ
โห ฟังดูน่าเป็นห่วงมากเลยครับ ทั้งๆที่เป็นสัตว์ที่น่าจะปรับตัวเก่งมากๆ พอพูดถึงลักษณะภายนอก เรื่องลายของมันนี่ก็เป็นเอกลักษณ์สุดๆ เลยนะครับ ไอ้ที่เรียกลายขยุ้งตีนหมา หรือลายดอกกุหลาบเนี่ย
ถูกต้องค่ะ ลายจุดแบบเป็นวงๆ หรือบางทีก็ไม่เต็มวงเนี่ยแหละค่ะ ที่ช่วยพรางตัวในสภาพแวดล้อมต่างๆ ได้ดีมาก มันจะต่างจากลายจุดทึบๆ ของเสือชีต้า หรือลายจุดแบบเสือจากัวที่จะมีจุดเล็กๆ ตรงกลางวงอีกที แล้วก็ประเด็นสำคัญเลยที่ต้องเคลียร์คือเรื่องเสือดำ
ใช่เลยครับ อันนี้คนสับสนเยอะมาก
ค่ะ จริงๆ แล้วเสือดำไม่ใช่เสือคนละชนิดนะคะ แต่เป็นเสือดาวนี่แหละค่ะ ที่มียีนด้อยทำให้เกิดภาวะที่เรียกว่าเมลานิซึม คือมีเม็ดสีดำในขนเยอะมากมากจนกลบสีเหลือง สีลายจุดปกติไป
อ๋อ แบบนี้นี่เอง คือเป็นเสือดาวเวอร์ชั่นสีดำ แสดงว่าถ้าเรามองดีๆ หรือส่องไฟอาจจะยังพอมองเห็นลายจุดจางๆ อยู่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ยังเห็นลายจางๆ อยู่ใต้ขนสีดำนั่นแหละค่ะ แล้วก็ลูกเสือครอกเดียวกันนะคะ อาจจะมีทั้งตัวลายจุดปกติ แล้วก็ตัวสีดำออกมาพร้อมกันเลยก็ได้ เสือดำนี่จะเจอเยอะหน่อยทางป่าทึบอย่างภาคใต้ของไทยหรือมาเลเซียค่ะ เขาเชื่อว่าสีดำอาจจะช่วยพรางตัวในที่มืดๆทึบๆได้ดีกว่าอะไรทำนองนั้นค่ะ
น่าทึ่งมากครับ นอกจากเรื่องลักษณะภายนอกพฤติกรรมก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลย ทั้งที่เป็นนักล่าแบบซุ่มโจมตี ปีนต้นไม้เก่งมาก ลากเหยื่อตัวใหญ่ๆ ขึ้นไปกินบนต้นไม้ได้สบายๆ ความเร็วก็ไม่ธรรมดานะครับ เห็นว่าวิ่งได้ถึง 58 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลย
ใช่ค่ะ แต่จุดเด่นที่สุดของมันจริง ๆ ก็คือความสามารถในการปรับตัวเนี่ยแหละค่ะ ต้องบอกว่าน่าจะเก่งที่สุดแล้วในบรรดาเสือหรือแมวใหญ่ทั้งหมดเลยก็ว่าได้ คือพวกมันอยู่ได้แทบทุกสภาพแวดล้อมเลยค่ะ ตั้งแต่ป่าดิบชื้น ทุ่งหญ้าสะวันนาไปจนถึงทะเลทรายที่ร้อนจัดๆ อุณหภูมิ 43 องศาเซลเซียส
โห ร้อนขนาดนั้นก็อยู่ได้ล่ะครับ
อยู่ได้ค่ะ หรือแม้แต่ที่หนาวมากๆ อย่างในรัสเซีย อุณหภูมิติดลบ 25 องศาเซลเซียส ก็ยังมีเสือดาวอยู่
สุดยอดจริงครับ-25 องศา ไม่น่าเชื่อเลย สัตว์ที่ดูเหมือนมาจากเขตร้อนจะทนหนาวได้ขนาดนี้ และยังเจอได้บนที่สูงอย่างเทือกเขาหิมาลัย หรือแม้แต่ป่าใกล้ๆเมืองก็มี
ใช่ค่ะ ความยืดหยุ่นตรงนี้ล่ะค่ะ ที่ทำให้มันกระจายพันธุ์ไปได้ทั่วเลย แต่ก็นั่นล่ะค่ะ เก่งแค่ไหนก็ยังต้านภัยจากมนุษย์ได้ไม่ทั้งหมดอยู่ดี
ถ้ามองย้อนไปในประวัติศาสตร์ พวกมันอยู่บนโลกมานานแค่ไหนแล้วครับ มีข้อมูลไหมครับ
มีค่ะ ฟอสซิลที่เก่าแก่ที่สุดที่เจอพบในยุโรปนะคะ อายุประมาณ 600,000 ปี แต่ว่าต้นกำเนิดจริง ๆ ของเสือดาวเนี่ย นักวิทยาศาสตร์คาดว่าน่าจะอยู่ในแอฟริกาเมื่อประมาณ 500,000 ปีก่อน แล้วค่อยๆ แพร่กระจายออกมาทางเอเชียค่ะ ถือว่าอยู่มานานมาก
ครับผม พอรู้ประวัติความเป็นมาแล้ว ย้อนกลับมาดูปัจจุบัน ปัญหาใหญ่จริง ๆ ก็คือภัยคุกคามที่มนุษย์สร้างขึ้นนี่แหละครับ
ถูกต้องเลยค่ะภัยหลักๆ มาจากมนุษย์โดยตรงเลย ทั้งการล่าเพื่อเอาหนังไปทำเครื่องประดับ หรือใช้ในพิธีกรรมบางอย่าง ความเชื่อผิดๆเรื่องสรรพคุณยาจากอวัยวะต่างๆ การล่าเพื่อเอาเนื้อมากินเป็นอาหารป่า การถูกฆ่าเพราะว่ามันไปเข้าใกล้พื้นที่เลี้ยงสัตว์ของชาวบ้าน แล้วก็ที่ร้ายแรงที่สุดเลย คือการสูญเสียถิ่นที่อยู่อาศัย จากการที่ป่าถูกทำลาย ถูกบุกรุก ซึ่งในบ้านเราเองเสือดาวก็เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามกฎหมายนะคะ
ครับ แต่การบังคับใช้กฎหมาย การป้องกันก็ยังมีความท้าทายอยู่มากครับ สรุปแล้วเสือดาวนี่เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากเลยนะครับ ของสัตว์นักล่าที่ปรับตัวได้เก่งแบบน่ามหัศจรรย์จริง ๆ แต่ถึงจะเก่งกาจแค่ไหนอะก็ยังต้องดิ้นรนอย่างหนักเลย เพื่อเอาตัวรอดในโลกที่มนุษย์เราเปลี่ยนแปลงไปเร็วมาก
ใช่เลยค่ะ ความยืดหยุ่น ความสามารถในการปรับตัวของมันน่าทึ่งมาก แต่ในขณะเดียวกันมันก็แฝงความเปราะบางเอาไว้ การอยู่รอดของเสือดาวในระยะยาว จึงขึ้นอยู่กับความเข้าใจ และการลงมือปกป้องอย่างจริงจังจากพวกเราทุกคนนี่แหละค่ะ
เป็นเรื่องที่น่าคิดต่อมากๆเลยนะครับว่า ในเมื่อเสือดาวมันมีความสามารถพิเศษในการปรับตัวได้ดีขนาดนี้ อยู่ได้แม้ในสภาพแวดล้อมใกล้ๆมนุษย์ แล้วอะไรคือหัวใจสำคัญที่สุด ที่จะทำให้มนุษย์เรากับสัตว์ที่ปรับตัวเก่งแบบนี้ สามารถอยู่ร่วมกัน แบ่งปันพื้นที่กันได้อย่างยั่งยืนจริง ๆ ได้แล้วครับ